กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เดินหน้าจัดโครงการ Digi Camp ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อปีที่ สอง เชิญชวนเยาวชนไทยทั่วประเทศ ผลิตคลิปวิดีโอสั้น สามถึงห้า นาทีภายใต้หัวข้อ Digi Camp ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท งานนี้เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อปี สอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
วันนี้นะคะก็เป็นการแถลงข่าวนะคะโครงการ Digi Camp ครั้งที่สองนะคะซึ่งเป็นโครงการค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อนะคะก็ ก็วันนี้ขอเชิญชวนแล้วกันเนาะอยากให้เด็กๆและเยาวชนนะคะอันนี้ก็เป็นโครงการสำหรับเด็กมัธยมนะคะซึ่งอายุไม่เกินสิบแปดปีค่ะ โครงการนี้ค่ะเมื่อปีที่แล้วมีน้องๆเยาวชนเข้าร่วมกว่า สองพัน คนค่ะประมาณ สองพันสามร้อย กว่าคนนะคะแล้วก็จากร้อยกว่าโรงเรียนทั่วประเทศไทยทั้งห้าภาคนะคะเป็นโครงการดีๆค่ะก็ในปีนี้ก็อยากเชิญชวนให้น้องๆทุกคนนะคะเข้า ลองสมัครดูนะคะซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็ส่งมาสมัครกันเยอะๆค่ะซึ่ง กลุ่มไหนที่ได้รับการผ่านการคัดเลือกเนี่ยค่ะจะทั้งหมดสามสิบกลุ่มนะคะก็จะมีการเข้าแคมป์ห้าวันสี่คืนซึ่งก็จะมีการสอนเทคนิคการ ทำถ่ายถ่ายทำนะคะแล้วก็มีผู้มีประสบการณ์จริงที่จะมาเล่าและถ่ายทอดประสบการณ์รวมถึงมีเด็กๆหลายๆกลุ่มมาแลกเปลี่ยนกันค่ะก็เป็นโครงการที่ดีๆนะคะก็อยากให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงค่ะแล้วก็อันนี้เป็นการรับอย่างที่บอกค่ะเป็นการรับทั่วประเทศไทยนะคะค่ะแล้วก็จะมีคาราวานจากทีมงานของกองทุนสื่อสร้างสรรค์เนี่ยค่ะไปครบทั้งห้าภาคเลยนะคะก็อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนให้มาร่วมโครงการดีๆอย่างนี้กันค่ะรับการตอบรับมากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยที่จัดไปเนี่ยคิดว่าจะมีการเข้า เข้าร่วมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย กลุ่มนะคะแต่ก็มาจริงๆ สองพัน กว่าก็คิดว่าปีนี้น่าจะมาเยอะกว่าเดิมนะคะคาดหวังว่าจะมาเยอะกว่าเดิมแล้วก็ในการทำแคมป์เนี่ยก็น่าจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันที่เข้มข้นกว่าเดิมค่ะ
ต้องถือว่าได้รับความสำเร็จเกินความคาดหมายนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ตั้งเป้าไว้เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คนอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยมีน้องๆมาสมัครเยอะ นั่นขนาดเราเพิ่งพ้นช่วงโควิดมาใหม่ๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย เราไม่มีปัญหาเรื่องโควิดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่าน้องๆเนี่ยจะเข้ามาร่วมอบรมกับเราเข้าค่ายเต็มที่เลย แล้วปีนี้นะครับก็จะมีการให้ความรู้ในเรื่องของ เอ ไอ Literacy ด้วยนะครับ เป็นการให้ความรู้ในเชิงนวัตกรรมในเชิงเทคนิคนะครับ แต่เรื่องของการนำเอามาใช้หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ครับ เพราะว่าคลิปความยาวที่เราให้ส่งมาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สามถึงห้า นาที เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความกระชับครับ แล้วการร้อยเรียงเรื่องราวเนี่ยจะต้อง เขาเรียกว่าสื่อสารออกไปให้ตรงประเด็นตรงจุดที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นของการสร้างสรรค์จากความสามารถเฉพาะตัวครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญมาพร้อมเลยครับที่จะอบรมให้ความรู้ในเชิงเทคนิค ในเชิงจากในเชิงของการสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีความปลอดภัยและมีการสร้างสรรค์ สร้างสรรค์อย่างไรให้ปลอดภัย สร้างสรรค์อย่างไรให้เกิดความสามัคคีปรองดองครับโอเคในการคัดเลือกเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายนะครับในเรื่องหนึ่งในเรื่องของคอนเทนต์ในเรื่องของหมายถึงว่าเนื้อหาสาระในการถ่ายทอด ในเรื่องของมุมกล้องการถ่ายทำนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเทคนิคการจัดวางองค์ประกอบแสงสีต่างๆด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบต่างๆที่ร้อยเรียงเข้ามาเนี่ยมันก็จะให้น้ำหนักแบ่งกันไปตามสัดส่วนครับกิจกรรมปีที่ สอง นี้ครับก็เริ่มจากการอบรมในแต่ละภูมิภาคเป็นจำนวน ห้า ภูมิภาคนะครับเราก็จะไปอบรมภูมิภาคละหนึ่งจังหวัดเดี๋ยวเราจะดูว่าในแต่ละภูมิภาคนั้นเนี่ยมีเยาวชนจากจังหวัดไหนมามากที่สุดนะครับเราก็จะไปลงที่จังหวัดนั้นนะครับการอบรมเนี่ยมีทั้งอบรม onsite และก็ออนไลน์ใครที่เข้าอบรมไม่ได้ก็สามารถที่จะออนไลน์เข้ามาฟังได้แต่คนที่เข้ามาเข้า onsite เนี่ยก็จะได้รับการเขาเรียกว่าโอกาสในการทำเวิร์กช็อปณสถานที่อบรมด้วยก็เป็นการเพิ่มพูนความรู้พออบรมแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ในการสร้างสื่อก็จะส่งสื่อเข้ามานะครับให้เราพิจารณาคัดเลือกพอคัดเลือกแล้วเนี่ยเราจะคัดให้เหลือ สามสิบ ผลงานนะครับ สามสิบ ผลงานเนี่ยก็แบ่งเป็นภูมิภาคภูมิภาคละ หก ผลงานนะครับ สามสิบ ผลงานพอได้ภูมิภาคละหกผลงานหรือ หก ทีมเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมาอบรมครับเป็นเวลา ห้า วัน สี่ คืนครับหลังจากนั้นก็จะเอา สามสิบ ผลงานเนี่ยมาเข้าสู่กระบวนการพิจารณาและคัดเลือกให้รางวัลครับ
ก็เชิญชวนน้องๆนะคะ ระดับชั้นมัธยมค่ะ อายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ มารวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็มาสมัครนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ เปิดรับสมัครจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ